ขาว
สวัสดีครับพ่อกันคลิปอันต่อมาครับพี่น้องครับ
เจ้าของด่าเขาแห้งไปเบิ่งเลยหัวเขาก็ปลาอย่างเลย
ถึงกับต่อมาแบบ
พบกับสองบาทลำเพิ่น Official ครับ กินข้าวครับ
ๆไปสิไปเบิ่งหัวปอดมึงซั่น
ผมเป็นหยังครับผมเป็นหยัง
นอนว่าซั่น
อุ้ยทุกวันนี้ผมไม่นอนแล้วนะ
บ่นอนแล้วมันบ่ลูก
เราไปนอนแต่ว่าข่อยนอน
แมน ขึ้นไปห้านแล้วนั่งรับรถมาทำไม
มื้อแรกขอคลิปหนึ่งเด้อ
หึ
เอาผ้าห่มมบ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 หรือลงคลิปเลี้ยวมั้ง
คนเบิ่งดีบ่คนเบิ่งดีบ่
อ่า
อืมเพิ่นเบิ่งดี
อืมคนเบิ่งดีค่ะ
เนาะ
ว่ามีฮอดก้อยกุ้งเบียร์
โอ้ยบางเนี่ย
มีได้ก้อยกุ้งลูก
อันผู้จังหนึงก็ไปเกียกห้อยขี้ควาย
อืม
ขี้ควายแห้ง
ถืออีลิปเต็มโกเลยมื้อนั้นน่ะ
ไปแต่ว่ากินได้
แล้วมาจะคือไปไหน
เป็นกิ่งแบงไดบุ
หืมพานั่งไปเอาสุดก่อน
กระบาด
ไปเอาสุดอยู่บ้าน
ไหน
ชุด
สุดลำ
เริ่มแล้วแม่มันหลายสลักใจ
สุดลำสุดละสุดลำนี่จนเลยเรียกใจว่าทำไมหลายแห้ง
อืมนั่นละ
กับข้าวอร่อยมากลูก
แซ่บบ่
อร่อยอร่อย
แซ่บจ้า
อร่อยมากเลย
จะอ่อนเนี่ยกินหลายหลายครับแม่ครับ
โดยเฉพาะก้อยกุ้ง
แม่มัน
ก้อยกุ้ง
อันนี้
กิน
อะไรบ้าง
เดี๋ยวยำเนาะ
กับข้าวแบบบ้านๆบ้านๆ
น้องมานะชวนพี่ประมาณสามสี่ครั้งนี่แหละ
โอ้เนี่ย
อืม
ต้องชวนแต่บ้านท่านเหลว
ย่านมามาเนาะเออ
ย่านบ่มาเนาะแต่ ตั้งแต่ยกเสาเนาะ
ไปยกซะ
คุณแล้ว
ว่านั่งบอกว่า
ใครตัวบังเอิญมายกซอยอ่ะ
นั่งบอกว่าจังได
ฟ้า
มึงไปเบิ่งบ้านมึงยังเห็นน้องแน่นั่งแบบอยากให้เขามาเบิ่ง
เออ ก็เล่าก็อยากให้มาเนาะ
แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนั่นก็อยากมาเล่นเว้ากับมื้อคืนนี่แต่ว่า
เอาเตี๋ย
ไปหาหมอบ่
อั่นเพิ่นพาแม่เพิ่นไปทำธุระ
อ๋อ
ไม่ว่ากัน
แม่นแล้วก็บ่พ่อโจเพิ่นก็ทักมาบอกว่าอั่นยากกับหนังกำลังไปถ่ายหนังเพิ่นอยู่
อืม
อืม
ก็ยังเอื่อยมากอยู่ล่ะ
ฮะจั่งว่ากัน
เอื่อยมากอยู่เพราะเอื่อยมาที่ของที่ฮอบ่เหรอ
มาละเอิ้นเอิ้น
อืม อุ๊ยไปรับหมอพาม
แล้วก็ไม่ยังก็
นี่รับแขกนะ
พอหมอพามพอพาม
บางตัวปอมแปม
เออรายงานรายงานเขาเจอจัดแบบ
อ้อมแอม อ้อมแอมกับปอม
ผู้ใดเป็นเพียงก็ซื้อดวงวะ
พ่อพามาเหรอ
เป็นบ้านไหมไหม
พ่อพามาเหรอ
บ่แม่น
ตูนข้างหลังคุณ
คุณข้างหลังเหรอ
เออแม่นอีหลี
เออ
พ่อคือมาฮอด
เอาหมูหมูโตลงต้มต้มเย็นกันแล้ว
ห้องเขาอ๋อ
กำลังนอนอยู่ดีๆไหม
เป็นไง
ตีหนึ่งตกใจเสด็จตื่น
เรื่องอิหยังครับ
หย่อนน้องอิง
หึ
เอา
ห้องมาสันนุงอิงห้อง
ฝันบ่
บอบอกการบอกการ
อ๋อ
เบาแล้วก็หัว
อ๋ออ๋อ
หัวว่าเป็นหยัง
เป็นหยัง
มาเปิดรถผิด
เอาเดี๋ยว
รถมันจอดต่อกันเดี๋ยอ้อหนูเปิดรถผิดก่อนการมาเตือนแล้วก่อนนอนผมบ่ผมบ่อยากก่อนน้ำนางพ่อกันข่อยเปิดรถผิดเพราะว่าเขาเปิดหน้าต่างไว้อันหนึ่งเนาะ
อ๋อ
นั่นก็เปิดเปิด เปิด
คือบ่ออกติ
คือบ่ออกนั่นก็หัวบัดตะนายอะ
แทบซอกกันเลยทีเดียว
แทบช็อก
เอ้ยเนาะ
เพิ่นเพิ่นจะไปแกล้งพ่อ
แต่มือเพื่อนนั่น
บ่เพิ่นขึ้นผิด
บอ
บอกเพิ่นเปิดเปิด
คัน
บ่ก็ยังว่าจะไปแกล้ง
ขั้น
แต่ว่าน้องมันถึงขั้นรู้อยู่
พ่อตอนนอนนะ แต่ว่าไปไปเปิดปิดขั้นมัน
บ่แม่นนั่งนั่งสิกลับบ้าน
นั่นเลยกลับบ้าน
อ๋อ
แต่ว่ารถมันจอดต่อกัน
รถได้
อืม
นั่งไปเปิดเปิดบ่ออกจักเทื่อ
อืม
นั่งหัวว่าซั่น
หัว
พ่อการหนูเปิดรถผิดข้อยหักบ่ตื่นตั่ว
เออ
บ่ตื่น
อืมพอแล้วครับ
ป๊า
ครับแม่ครับได้แล้วครับ
ด
อุ๊ย
ขอบคุณครับ
อุ้ย
อืม
อืม
เนื้อแซ่บอะ
มีก้อยพร้อมค่ะนี่
มาแล้ว
หนู
กับข้าว
มาแล้ว
หนูอย่าหยิบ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 ออกให้หน่อย
งาน บ้านน้องมานะค่ะ โอ้มี
ก็เลยบอกติดอ่างสับ
บ่มีว่างแล้ว
มีก้อยกุ้งมียำค่ะ
บอกติดอ่างเหรอพอใส่งานมือหรอกกินแล้วนั่ง
มีทอดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมซิม
มี
น้ำปลากุ้งแซ่บจ้ะ
มีก้อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม กับข้าวมีแต่แซ่บๆค่ะพี่น้อง
เออมา
พอเห็นเกือบพอเนี่ยกันใช่จอดอยู่หน้ารถตู้อยู่พอมาเจียวเสียงเห็นพยังหาขาโอ้ยพยังหาเกือบ
เอาเลยลูก ดีใจค่ะได้กินข้าว ลูกๆกับ
คือมีหลายคู่
น้องกานต์ชัยค่ะพี่น้อง
มาเด้อครับ
กินข้าว
เอาพ่ออันทุ่มมันนั่นบ่ได้มานำติ
ไป
แอดมินนะ
บ่
เอาติ
เขาไปธุระ
มื้อแลงมีปฐมได้ล่ะ
อยู่ไส
สินอนได้บ่ล่ะ
อยู่ไส อยู่
โอ้เขาพักคนละหม้อง
บ้านท่าลาด หึ
เขาพัก
บ่รู้เรื่องเลยโง่คือกันคนจั่งซี้เนาะเขามาจั่งใดซั้น
ฮะ
ก็หนูเรื่อง
บ่รู้เรื่องอีกแล้ว
เอาว่ะมานำกันก็ต้องคือกันตัว
ฟัง ฟัง
เอาๆ
ประถมเรียนอยู่วัด
เออ
สาวน้อยพักแรมอยู่โรงเรียน
เออ คนละหม้อง
อา
โอ้ ขอบคุณครับแม่ครับ
โอ๊ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ปิ้งไก่โอ้นปิ้งปลาเออ
บริการทอดปลา
โรงเรียนคือ
ปิ้ง
เอาทอดปลาลูก
โลบ่ได้วะ
ป๊าด หมด
ไม่พอโทรศัพท์ไป
โอ๊ยอุยผามอืม
เอาถุงบ่เบียร์เฮา
กระแลมขอ
หึ
เอาถุง
เอาถุงเลยดิ กินสักวัน
โอ้
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เอาถุงเลยดิ
สาวน้อยมาหลายค่ะมื้อนี้โอ๊ย
เฮ้ยแม่แกะมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
โอ๊ยมันทะแก้มมันเสียใจแก้มมันเสียใจมัน
หน้าคือแม่แก้มเลยครับมาพี่เด้อ
มันระบายอยู่เมื่อคืนนี่อีแก้มมันมาระบายเมื่อคืน
ระบายเรื่องหยังครับ ระบายเลย
เทิงไห้ระบายเทิงไห้เทิง
เป็นหยังอั่น
สวัสดีค่ะ
เวเวลาลำคือหันหน้าหันหลังอยู่จั่งซั้น
ลงเหนือเดะ
บ่แม่นมันอดหัว
ลงหัว
บ่ได้
โอ๊ะว่า
มันเป็นหยัง
สงสัยยาย
คือความหมายว่า เอานี้ให้แน่จังซี่นะ เอานี้ให้แน่
เอาไผหนี
ร้องเพลงบ่ได้เอาแก้ว
บัตรบัตรบัตรที่จบแม่บัตรที่จบไหม
ฮะ
บัตรที่จบไหมก็ลง
อดบ่ได้
ก็ลงจุดบุญกันขอนั่งหัวเลย
โอ๊ยก็ร้องพอจะร้องเพลงปุ๊บก็ไปซ่องเบิ่งหน้าจังซี่แหมเอา
ผู้ใดสอง
ไม่ใช่สัว
จะบอกว่าสิอดได้บ่เอา
ข่อยบ่ได้อดเลยข่อยบ่มีสติสตังค์เลยไปเลยข่อยเก็บทองเบิดมื้อนั้นเหี่ยว
แก้มไหม
มื้อนั้นเด้แม่นบ่
จนหยอดอีหลีได้แม่
หัวบ่ได้
เดี๋ยวจนเดียว
หายไปเลยว่ามันไม่บ่ดังเด้
มาแม่มานั่ง
มาแม่
บ่แม่นไม้บ่ดังเด้ปิดซื่อๆนี่เด้อ
เอ้ยแม่ครับ
เอาเว้าต่อ
เอามามึง
เว้าต่อ
เว้าต่อ อืม
แก้มมาสารภาพเทิงไห้เทิงร้อง
เออว่า
อืม
มัน เขาคือเฮ็ดคักแท้ว่าซั้น
อืม
อืม
มื้อนี้วันหยุดแม่นบ่ผัวบ่อยู่ก็เลยให้
โอ้
บ่ได้บ่ได้นัดกระชับมิตร
ตะนายเนาะผู้ใดกระดักกระซับมิดมือนี่ตัวนี้เนาะ
มั่วกูจะเหลือบ่
อืม
เนี่ยหลวงพ่อป่ะโอ้ยเน้นหน่อย
นี่นี่
หลวงพ่อแล้วบ่ดอกเถาซ่ากันแล้วบ่
ตีเล็กตีเล็กจ้า
เอาพี่น้องพอกันในคลิปหนัง
ไปจะเบิ่งก่อน
แม่เมื่อวานนะพ่อ
นี่มันก็รอบ่ได้เบียร์
FC เราขี่จักรยานมาแตะไกลได้เมื่อวาน
เออ
เขามาสอกไว้เบิดมือ
เราวัดดีขอยอยู่ประมาณ18เทื่อ ยางพอพอถ่ายคลิปสวัสดีครับสวัสดีครับจังได
เออปลาแซ่บๆปลาแซ่บๆ
FC เราขี่รถมาจากวาลิตแต่ว่ามันอยู่ไกลๆเด้เราเราว่าขี่มาประมาณไกลๆกับฮอดแล้วเราว่า มาจากวาลิตก็เลยปาดวาลิตไกลเติบนี้เลย
มันออกสวยหรือเขาเหนียว
ก็สวย
เอาจีจีไหม
เขาสวยบ่
อืม
เนาะพีจี
กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง มากินข้าวนำกันแม่ครัวเฮ็ดกับข้าว
นำ
ไปบ้านครับ
แซ่บเลย
ไปพาไปกินต้มปลาแม่น้ำโขง
เออ
อยู่ริมโขงเลย
โอ้
อืม
กินน้ำโค้งนะหนูบ่กินดอกน้ำโค้ง
เบิ่งให้กิน อ่ะพอกันกิน
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
<laughs> ของแต่ขึ้นคลิป
หืมฝากกันคลิปหน้าได้ป่ะ
มันมีคลิปไหมหรอกนะ
โอ้ยเน็ตบ่มีเด้ออยู่นี่
โอ้บ้านสวยเนาะ
บ่มีเน็ต บ้านสวยคักหรู ตู้เก็บเสื้อผ้านี่
เนาะกูตู้เก็บเสื้อผ้ามา
แม่น แล้วก็เฮ็ดแบบว่ามันมองให้กว้าง ห้องกว้างแหมกานต์ชัย
เขาสิแห่จักโมง
สามโมงเลิก
อืมอืมมันต้องกินไปเหรอพี่น้องเอ้ย
มันเป็นข้าวเจ้าเดะนี่
อืมเป็นข้าวเจ้านี่
อ๋อ
เอา
ตามันสวยเนาะ
อืม
ไปบ้านข้อยนี่ข้อยเฮ็ดแบบแปลกเด้อ
คือตำรวจดับเลยเห็นมั้ย
เอาฝากกันไปเปล่าครับ